ถ่ายตอนแม่กินเนี่ย ลูกค้า VIP ใหญ่
เอาอีกบ่
บ่ได้ บ่ได้ อิ่มแล้ว นี่ก็สิบ่หมด
ไปเทน้ำหาลงไป จ้า พากันกิน ยอคักซะ เฮ้ย ไอ้ผู้ไทยคักซะ สิให้เอาถ้วยจานไม่ใช่เอา โอ้ย แดดเอาไว้ไหม ร่มก็ ร่มลงนี้มันน่ะบ่มีขาตั้ง
อยู่กับไผหันได้เห็นบ่
นั่นนะ เขาว่าสิเปลี่ยนเอา
แม่ยังบ่กินเดี๋ยวนี้บ่
เจ้าจะเอาของเจ้าก่อนหลายหมู่เพิ่นร่วมกัน
เปียกน้ำมันนุ่ม เรียกอยู่ในจานกระติ้วเลยฮะ ในหลังนี่นะ ในหลังนี่ หลังเครื่อง การน้ำฮ้อนน่ะ เอาว่างไว้ในการน้ำฮ้อน
เห็นบ่ แม่จ๋าบ่ให้พ่อราดค่ะ พ่อเราก็ถือจานไปกิน แล้วก็บ่ได้กินน้ำซุปล่ะ น้ำจิ้มก็บ่ได้จิ้มล่ะ พ่อแม่จ๋าบ่ให้ราดนะ ให้เพิ่นราดไปเลยทั้งนั้นน่ะ เบรก พอบ่ราด พอบ่ได้กิน <laughs> กูกิน พอบ่
นั่น น้ำซุปกินนำหลัง ตักกินอื่นแง่แง่มันกินน้ำ
36 ไอ้แต่มันเอาอยู่เท่าไหร่ละ
ว่ามันมานี่หรือเปล่า
ไปเฮ็ดงานที่ไหนคะ
ก่อนมีโอกาสเราก็มาเที่ยวเพื่อ สั่ง
มากันมาไว้
กินเล่นนะ
เอาไปแม่ตาก็อยากเอาก็ให้ได้
เออ ไปแล้วล่ะ บ่ได้เว้าหยัง
ไป ไป
เอาไป ทำบุญแล้ว
เพื่อน
แก้ให้แล้ว
นาฬิกาก็แล้วแต่ชีวิต
มันบ่มีเวลาเฮาสิตักหน้ามันออก แก้เอา ก็ว่าอะไรกัน นอนอยู่เด้อ เพราะว่าไปถ่ายเพิ่นขึ้นร้องเพลง
ไปก่อนยามหนาว ยามหนาวมี
พอดีล่ะ ได้เงินมาให้แม่ให้วันเกิดพอดีเพิ่นร้องเพลงรำวง
พร้อมแล้ว
เพราะว่าเจ้าว่านี่นะไปเจ้าอะไร
บอกให้มาถือจานมาเด้อ จับจานถ้วยน้ำจิ้มถ้วยน้ำซุปเด้อ บอกมาถือมานะ พ่อจะก้นกันนะลูกมันลายแล้วมันบอก เอาที่ 3 ถึง 6เด้อเธออัน เอ้ยเอาหกเว้าผิดเอาหก 10มาเอาหกมันแนวนอนนะเอาหก ขึ้นไปเรื่อยๆก็ได้ แต่ว่า อย่าต่ำกว่าหกนะ
มันก็ได้เดินทาง
กินหรือว่าจะไปไหน มาแล้วไปก็ทั่วไป ทั่วไป
กาแฟก็วัดได้บ่น้ำตาล
ว่าเอาอีกอยู่บ่ เดี๋ยวให้ลายที่เดียวย้านบ่หมดอะนะ เพราะถ้าบ่พอจังเอาอีกอะนะความหมาย เออ ไปเทื่อลายเทื่อเดียวผัดบ่หมดเขาว่า อุ้ยน้อง
กินข้าวต้ม กับของหวาน
ไม่จังสันแหละเห็นว่าเจ้าของตรวจมาแล้ว
ว่านี่130
เห็นว่าเจ้าของกินแล้ว
ไปเอาห้องมา
ตรวจแล้ว
บ่ไหวแล้วอะ ผู้ใดเฮือนไกลเฮือนไกลเอาจานเอาถ้วยไม่ใช่ ถ้วยน้ำจิ้มถ้วยน้ำซุป จานใส่ข้าว เฮ้ยนมมาเอาข้าวมันใกล้นี่
ยัง 130เมื่อวานมื้อนี้150กว่า กินของหวาน แล้วก็ข้าวต้มกินเนาะ ข้าวต้มกินมา ย่างไปย่างมากันได้เส้นยอกๆ 53
มันแดด ถ้าเราอันกันเยอะ
นกหลายหลายนกค่ะ เป็นร้อยเมื่อวานนี่เห็นหาในนาในเจ้าค่ะ
เอาว่าเอาถ้วยน้ำซุปถ้วยน้ำจิ้ม
นี่เด้ค่ะ
สองถ้วยแล้ววะนะ
บ่
ใส่ถุง
มัดข้างออกก่อน เอาเนื้อตาลง
ฮ้อนยังว่าเดี๋ยวนี้ ตั้งหงกับบ่มีห้องที่ผู้ใกล้ห้องอะไร
สูบมาสูบมัน
ว่าเราบ่ได้กิน ว่ามันเหลืออยู่ในหม้อหรือตักเอาใส่ถุงขึ้นมา คืนนี้เรากินแล้ว เออเจาะแล้วเฮ้ย กินแล้ว
อะไรจะได้ร้องเพลง
ภาษีบ๊ายบายคุณละเนาะ
น้ำโค้กจอกนึงแล้วก็จุด
แล้ว
เออ แดดอ่อนจะร้อน มันฮ้อนก่อน น้ำโค้ก ตอนนี้มันฮ้อน ทำอะไรไม่ได้ มันร้อน แล้วก็หวาน
บ๊ายบายก่อน เจ็บแค่อย่างแล้ว เดี๋ยวอาบน้ำอาบท่าก่อน อาบเราได้เหรอ เมื่อกี้มันฮ้อนอีก
จานพร้อม
จานใส่ข้าว ถ้วยใส่น้ำซุป ถ้วยไอ้น้ำใส่น้ำจิ้ม อีนายนี่ก็บอก
เออ นั่นราดไปข้างๆ เธอแล้วเลย
บอกน้องบอก นั่นน้ำจิ้ม
พอพอ
เออ ถ้วยเจ้าหั่นนะ เออ ถ้วยเจ้า
จื้อไป
เพราะยานมันลงกัน บ่ค่อยเอาไปพุ่น
เบิร์ธเดย์
Happy birthday to you.
เบิร์ธเดย์วันเกิดใคร วันเกิด
66 วันนี้
ร่ำรวยทุกวัน
แล้วมันก็กระด้งมาเจาะเนี่ย นี่ไป
ได้แต่ข้าว
ไปข้างรุ่นเลย เอาแม่
บ่ได้บอกว่าอาจารย์
นี่เนาะ
ราดเลยน้ำจิ้มนะ ราดเลย
ก็ได้ ลูกมันตามลูกไปเก็บ
เอาเลย
เก่งเนาะ น้ำซุปใส่ถุง
เออ ใส่ถุงเลย
ลูกชาวนาแท้แต่กินเป็ดไทย
เอามา
ความบ่ได้ ลืมถ้วยน้ำซุปบ่เขาเอา เอาแล้วก็ลืม
อันนั้นนะกล้องค่อยปิด ถ้วยลืมถ้วยน้ำซุป
อันนี้ของตาเลี้ยงแล้วกินแล้ว
เออ อันนี้ของลูก อันของปอนอันนี้
มันผัด เขาบ่ได้เฮอ เขาเสียคนกับผัด ท่านได้อัด เพิ่นเอาล้อมาใส่ท่ออยู่บ้านบิน เอาไปตื้มน้ำบ่ควาย นายเดียว ไม่ได้เงินรถเด็กไว้ซะก่อน
อันนี้ก็เจ้าเก่า 20 30 ปี 50 ปีแล้ว ตั้งแต่พ่อนู่น เฮ็ดกับพ่อมาแต่น้อยๆ พ่อพา ถ้าลูกว่าบ่เอาแล้วเนาะ บ่เอาเลย เงิน
ไปใส่นี่ขนมก็มา แล้วจะเอาไปส่งเด้อจานค่ะ เออ จะเมื่อไป
ร่ำรวย ร่ำรวย
อันนี้ค่อยจะกินอันนี้ เดี๋ยวค่อยอาบน้ำ
ว่าเข้าชอบนี่ค่ะ
ก็เพิ่นไว้ใส่ ใส่บาตร
อยากเอาไว้ใส่
ขอ
อยากเอาไว้ใส่บาตรวันพระนะ ก็เลยบ่เป็นหยัง
ของเก็บมี มื้อนั้นหั่นมีเมียเฮือน
มันมืดนะ
มันหลายนะ
กล้องค่อยมันมืด
เพราะว่าก็สิเอามาอยู่แล้วก็ลุงโฮมว่า เอ้ย เดี๋ยวเขาจะเฮ็ดหยังเขาว่า บ่แม่นมีเอาเข้าไฟเบิดแล้วบ่ เอาหลายนะ กล้องมันเฮ็ดขนมขายตอนนั้นน่ะไอ้ตา
แม่เขาไปอ้อยไฟเบิดแล้ว
จ้า ยังมันจู้ทิ่มมาเลยนะหมา ไอ้เจ้าบัวบอกว่าเดี๋ยวเขาเยอะ ค่อยเก็บภารกิจมื้อนั้นหั่น เขาเล่นมันร้องเพลง
บอกลูกแก้ม บอกลูกสาว
ไข่ ไข่
เอาไข่
ไข่ทั้งแม่ทั้งลูก
ไข่กินข้าวมันไก่บ่ได้บ่
เขาบ่มาใกล้เฮาเลย เขาไข่
เขาจะกินบ่ลง
ไปไกลอุบล
ไปบ้านเยอะ ผมอยากกินหมด เขากินบ่หมดนี่ น้ำหนัก 5 น้ำหนัก 5.3 พี่นมจะไหนตั้งมอเตอร์ไซค์แล้วไปวัดมาล่ะ
ไปจดอนามัยคุณบอก
บ่แม่นดอก ไปธุระแล้ว สักถุงยังหอยตัวเลนอยู่ แต่ว่ามาบวชอะไรอยู่นอกกระเตาะแล้วเจออันนั้นอยู่แล้ว
แล้วก็นะ
เออ เดี๋ยวกินนี่ก่อน
เว้ากินก่อนนะ เว้า
เดี๋ยวมาบวชเลยให้เรา
ก่อนเว้า เจ้าสั่งพวกว่ามัน ก่อนว่าเราสั่ง ถ้าหน้าถ้าซอยเอามาให้อีกเด้อ เราว่าแนวนี้ว่าซั่น แล้วคนย่างกายจังฮ้องเข้ามาเอา กินก็เจ้าของตักให้หลายย่านบ่เบิดหั้นนะ ย่านมันเป็น
แล้วกินหมดก่อน
ถ้าบ่อิ่มจังเอาอีก กินให้อิ่มๆ เลย